สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ และวันนี้ส้มมีสาระแล้วก็ข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุค่ะ ที่ท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ กรมบัญชีกลางนะคะ เขาบอกว่ามันมีเงินส่วนหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ก็คือผู้สูงอายุ แล้วก็มีบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะมันเป็นเงินงบประมาณนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าเป็นเงินตกเบิกนะ ถ้าเราพูดกันสั้นๆง่ายๆนะคะ ในงบประมาณปี หกหก อัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน อ้าว แล้วรายละเอียดล่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ข้อมูลนะคะจากนางสาวทิวาพรผาสุข อันนี้ท่านเป็นรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะ ท่านก็ออกมาเปิดเผยแล้วก็ออกมาชี้แจงนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ โดยสรุปนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะมีเงินกองทุนหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่ากองทุนผู้สูงอายุ แล้วก็ได้รับอนุมัติแล้วนะเงินนี้ แล้วเงินนี้นะคะ เขาก็จะจ่ายเพื่อสงเคราะห์ยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นในโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ก็คือว่าสรุปนะคะ ก็คือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นรุ่นใหม่คือใช้บัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ในงบประมาณนั้นนะ เขาจะให้เป็นระยะเวลา หก เดือน ก็คือนับตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ หกหก จนถึงเดือนกันยายน หกหก ปีนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตารางเพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นค่ะ จากตารางนี้นะคะ ก็คือข้อมูลระยะเวลา หก เดือนที่ว่านี้นะคะ เขาก็จะนับจากวันเดือนปีเกิดของท่านผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ เรามาดูลำดับแรกเลย ถ้าผู้สูงอายุนะคะ ท่านเกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหก ก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือท่านจะได้ตั้งแต่เมษาเลย เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา และกันยา หกหก ก็คือท่านจะได้ หก เดือน ซึ่งอย่างที่บอกว่าได้เดือนละ หนึ่งร้อยหก เดือน ก็รวมจะได้รับสิทธิ์ หกร้อย บาท ส่วนผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก ก็คือท่านก็จะได้ลดหลั่นกันมาก็คือเดือนพฤษภาจนถึงเดือนกันยา ก็พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็ได้ ห้า เดือน เดือนละ หนึ่งร้อย ก็เป็น ห้าร้อย แล้วก็ลดหลั่นกันมา ถัดไปก็คือผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภา สองพันห้าร้อยหก นะคะ ก็จะได้ สี่ร้อย บาท ผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกก็จะได้ สามร้อย นะคะ ท่านที่เกิด หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก นะคะ ท่านก็จะได้ สองร้อย แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหก ท่านก็จะได้ หนึ่ง เดือน ก็คือในเดือนกันยานะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งมันเป็นเงินนะคะ ที่เข้าเพิ่มให้ ในผู้สูงอายุนะคะที่มีรายได้น้อยแล้วก็ได้ลงทะเบียนของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เราไปรูดซื้อของนะคะ แต่จะเข้าไปในบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ พร้อมเพย์ก็คือเราต้องเปิดบัญชีกับธนาคารอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไปสมัครผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้แล้ว ก็คือเขาอะค่ะจะเข้าเงินงบประมาณส่วนนี้นะคะ ให้ทางบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ คราวนี้ส้มพามาดูนะคะว่าจากที่บอกว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เขาก็จะมีรอบวันจ่ายนะคะสำหรับคนที่เกิดแต่ละช่วงปีนะคะ ซึ่งสามารถดูในตารางที่ส้มแปะได้นะคะ นี่แปะมาให้ดูแล้วนะ ยกตัวอย่างนะ เวลาที่เขาจะจ่ายเงินนะคะ เขาจะเริ่มจ่ายเลยนะคะ ในเดือนแรกก็คือกันยานะคะ คือเดือนนี้กันยาหกหก แล้วก็เดือนถัดไปตุลาพฤศจิกาธันวาหกหกนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าท่านผู้สูงอายุนะท่านมีช่วงวันเกิดนะคะ ในช่วงวันเดือนปีเกิดนะตรงกับช่วงเท่าไหร่ อย่างเช่น สมมติว่าถ้าท่านเกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็ท่านยืนยันตัวตนนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ก็คือยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองเนาะ คราวนี้เราท่านผูกบัญชีภายในวันที่ เจ็ด กันยานะคะ ที่ผ่านมาท่านก็จะรับเงินโอนนะคะ ก็คือวันที่ สิบสอง กันยา หกหก เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ในช่วงจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาปี สองพันห้าร้อย นะคะ ก็ถ้าท่าน ยืนยันตัวตนแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยา ท่านก็จะได้รับเงินโอนวันที่ สิบสาม กันยาค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหก แล้วท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะภายในวันที่ เจ็ด กันยา ท่านก็จะได้รับเงินโอนนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในเดือนถัดๆไปก็คือตุลาพฤศจิกาและธันวานะคะ คนไหนนะคะที่เกิดก่อน หนึ่ง กันยา สองพันห้าร้อยหก แล้วก็ไป ยืนยันตัวตนแล้วต้องบอกก่อนว่ายืนยันตัวตนในในที่เขากำหนดนะคะ แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่ในตารางกำหนดนะคะ ท่านก็จะได้รับเงินโอนนะ ก่อนวันที่ หก ตุลา หก พฤศจิกาแล้วก็ หก ธันวาตามลำดับ ซึ่งสามารถดูในตารางนี้นะคะ เพื่อเปรียบเทียบอายุก็คือวันเดือนปีเกิดของท่าน วันยืนยันตัวตน แล้วก็วันที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์นั่นเองค่ะ แต่ก็อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ส้มเข้าใจเลยว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกเพื่อไปยืนยันตัวตน หรือว่าไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ต่างๆนะคะ ก็คงต้องอาศัยลูกหลานนะคะ ที่จะช่วยเหลือในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของรักษาสิทธิ์ตรงนี้ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุที่ทาง โครงการรัฐบาลเขามีมอบให้นะคะ คราวนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ กับธนาคารก็สามารถไปยืนยันตัวตนก่อนเนาะที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาเลยเนาะก็สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์แล้ว ผูกพร้อมเพย์หรือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เราก็ต้องไปตรวจเช็คให้ดีเพราะว่าเงินตกเบิกส่วนนี้นะคะที่ได้เดือนละหนึ่งร้อยนั้นจะเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกนะคะไม่ได้เข้าในบัตรคนจนที่รูดซื้อสินค้านะคะเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งและสำหรับผู้ที่ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์นะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของท่านผู้พิการนะคะหรือว่าท่านผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดบัญชีหรือว่าไม่สามารถที่จะไปผูกพร้อมเพย์ได้นะคะด้วย สาเหตุต่างๆนะคะเขาก็จะมีอีกทางเลือกค่ะคือท่านที่จะสามารถแจ้งความประสงค์เขาเรียกว่าโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นก็ได้หรือว่าท่านนะคะผู้สูงอายุในกรณีต่างๆนี้ที่กล่าวมาจะ ไปทำเรื่องนะคะเพื่อให้โอนเงินในตกเบิกตรงนี้นะคะเงินผู้สูงอายุเนี่ยเข้าบัญชีของบุคคลอื่นก็ได้แต่ว่าจะทำได้ก็คือท่านต้องไป ดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือนะคะคือจะเป็นฟอร์มหนังสือกระดาษ เอ สี่ นะคะให้ความยินยอมในการที่จะเอาเงินส่วนนี้นะคะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือโอนเงินในส่วนนี้เข้าบัญชีคนอื่นซึ่งเอกสารต่างๆนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวส้มแปะลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็จะยกตัวอย่างแบบฟอร์มให้แบบนี้เลยค่ะหน้าตาของแบบฟอร์มนะคะทุกคนก็จะลักษณะเป็นแบบนี้จะมีสองแบบฟอร์มนะคะแบบฟอร์มแรกก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ให้โอนเงินนะคะเข้าร่วมกับบัญชีร่วมกับคนอื่นนะคะก็อีกแบบฟอร์มนึงก็จะเป็นบัญชีที่ที่โอนให้กับ บัญชีของคนอื่นไปเลยนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบฟอร์มอีกแบบนึงแบบนี้นะคะ โดยในการส่งเอกสารนะคะเราก็สามารถที่จะ กรอกแบบฟอร์มหรือว่าขอรับแบบฟอร์มนอกจากในเว็บไซต์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ยังไปขอรับแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลางนะคะหรือที่สำนักงานคลังทุกจังหวัดได้เลยแล้วก็ยื่นเอกสารที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังได้ทุกจังหวัดนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรายื่นเอกสารได้ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะที่จะรับสิทธิ์ของท่านนะคะลูกหลานนะคะหรือคนรู้จักใกล้เคียงก็ช่วยเหลือท่านผู้สูงอายุนะคะในการส่งเอกสารแบบฟอร์มให้เรียบร้อยก่อนวันที่กำหนดนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่ส้มสาระดีนะคะสรุปมาให้เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะในส่วนของที่เพิ่มเติมขึ้นมาของผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในรอบบัตรประชาชนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ